สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้นะคะ พี่ออมก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับหนัง New Mutants ลืมกันหรือยัง ถึงแม้ว่าวันฉายยังไม่มีนะคะ แต่ว่าเขาก็มีภาพใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีภาพหลายภาพเลยได้เห็นตัวร้ายด้วยมี Demon Bear นะคะหมีปีศาจนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา break down ภาพกัน แล้วมาพูดถึงเล็กๆ น้อยๆ จริงๆ พี่ออมได้ทำคลิปแนะนำตัวละครไว้นะคะ รู้สึกทำตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆ เลย ไม่แน่ใจว่าปี สองพัน เท่าไหร่ สองพันสิบหก maybe สองพันสิบหก มั้ง หรือ สองพันสิบห้า ไม่รู้อะไป search ๆหาดูนะคะ ตอนนี้แทบจะยังลืมไปแล้วว่าประวัติของอแต่ละตัวเป็นยังไงนะคะ ฟุกบอกว่าภาพหลุดแต่ตารางฉายไม่หลุดบ้าง ทำไมไม่หลุดบ้างใช่ไหม ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ฉายในโรงหรือเปล่านะคะ คือมันก็อาจจะมีสัญญาผูกพันกันอยู่กับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน IMAX เอง หรืออาจจะมี เอช บี โอ แต่อันนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้ามันมีสัญญาอยู่อะดิสนีย์สามารถไป buy out ได้แบบจ่ายเงินแบบค่าปรับสัญญาอะไรแทนเพื่อจะเอามาใช้ แต่เขาจะจ่ายแล้วเพราะตอนนี้ Netflix เองนะคะ ความร่ำรวยก็แซงดิสนีย์ไปแล้วดิสนีย์ก็ คือเรื่องการเงินก็ไม่ไม่ร้อนแรงนะ โดนอย่างอื่นแซงนะคะ คุณแพนด้านะคะฉายโรงเหอะนานแค่ไหนก็รอ รอมาหลายปีแล้วนะคะ หนังเรื่องนี้มีกรรมจริงอ่าภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันเป็นการแบบข้ามมิติ มันเหมือนกับประตูโดเรมอนใช่ไหมถ้าประตูโดเรมอนเนี่ยเราเปิดไปแล้วก็ถึงเลย แต่อันนี้เนี่ยมันจะมีปุ่ม มันจะมีจุด connect อยู่ก็คือตัวลิมโบนะคะ เป็นเมืองแบบลับแลเขาก็ต้องไปลิมโบก่อน แล้วเขาก็อาจจะไปแบบปารีสนะ แต่ยังไงมันต้องผ่านลิมโบนะคะ สภาพของลิมโบก็จะเห็นว่ามันก็จะแดงๆนิดนึงนะ แล้วดูดาบเธอนะคะ ยังมีอันนี้ด้วยนะคะ ยังมีอ่าแกพกตุ๊กตาไปด้วย ตุ๊กตาดราก้อนนะคะอ่ามาแล้วนะคะ <laughs> ลุคน้องจอยเนี่ยได้อยู่นะพี่ยอมว่าลุคน้องจอยโอเคนะคะ แล้วก็แล้วทีนี้ก็เห็นภาพแบบขนาดใหญ่นิดนึง ตรงนี้ก็คือมังกรนั่นเองนะคะ แต่ทำไมมันน่ารักจังอ่ะ ถ้ามังกรเราก็นึกถึงแบบ dragon ใน Game of Thrones นะ แต่อันนี้แบบ so cute นะคะอ่าล็อกฮีทอันนี้ก็คือมีพลังอยู่เหมือนกัน เขาก็สามารถ fire breathing ก็คือแบบพ่นไฟได้ใช่ไหม แล้วสามารถเดินทางข้ามมิติได้ด้วยนะคะ ตัวมังกรเนี่ยเขาก็หยอดมาในในตัวอย่างก่อนๆมาบ้างแล้วนะคะแต่พี่ออมเปิดให้ดู อันนี้ก็คือภาพ promo ของ New Mutants ใช่ไหม ก็จะเห็นว่านี่นะคะ หิ้วมาเลย ยังมีอีกยังมีอีกในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นภาพย้อนเธอตอนเด็กๆ รู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นน้องจอยใช่ไหมอ่ะดูผมนะคะ ผมมานะคะ ประมาณว่า นางจะกี่กี่ปีผ่านไปนะคะ ก็ยังไว้ bang อยู่นะคะ ยังไว้ผมม้า แล้วก็มีภาพนี้ด้วย ตอนที่ตอนที่เธอมาอยู่ในสถาบันแห่งนี้นะคะ โรงพยาบาล ไม่รู้จะโรงพยาบาลบ้า โรงพยาบาลจิต หรือโรงพยาบาลอะไรสักอย่าง เธอก็ยังกอดมังกรไว้ด้วยนะคะ ภาพข้างหลังนี่คือ Demon Bear หมีปีศาจ เป็นตัวร้ายที่ตามหลอกหลอนแดเนียลมูนสตาร์นะคะ อันนี้คือภาพหมีนี่ คนนี้ก็คือแดเนียลมูนสตาร์ พลังของเขาเนี่ยเขาสามารถ project แบบถ่ายทอดความกลัวของคนได้ จริงๆ เขาไม่ได้ถ่ายทอดแค่ความกลัวอย่างเดียว สามารถถ่ายทอดแบบ desire ความปรารถนาก็ได้ แต่เนื่องจากนางยังไม่รู้ว่านางจะแบบใช้พลังยังไงควบคุมยังไงใช่ไหม ความกลัวนะคะ มันก็เลยแบบเด่นนำมาเลย แล้วหมีตัวนี้นะคะ ก็จะแบบได้รับพลังมาจาก negative emotion หมายถึงความรู้สึกในในแง่ในแง่ลบของมนุษย์นะคะ แล้วก็มีตัวร้ายต่อไปนะ ตัวนี้สยองขวัญมาก แต่ก็มีความแฟนตาซี แต่ก็มีความน่ากลัวสยองขวัญอยู่เล็กน้อยด้วยนะคะ มีคนบอกหน้าเหมือนจิ้งจกนะคะ หลุดมาจากบ้านพิลกริมนะคะ คล้ายๆเวนอมนะคะ Slender Man yes <laughs> คุณนิจรันบอกทำไมดูแล้วขำมากกว่า มันเป็น still photo อ่ะ มันเป็นภาพนิ่ง เพราะฉะนั้นพี่มันก็แบบ มันก็ตัดสินไม่ได้นะ แต่ดูมีความพลาสติกอยู่บ้างนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ final product นะคะ แต่หวังว่าทิศทางในแบบ ในแบบสยองขวัญเนี้ยมันก็เป็นการอุ่นเครื่องเรานะ เพราะถ้ามีก็จะเป็นเรื่องนี้ใช่ไหมคะ แบบซ้อมๆซื้อๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมีอ่า Multiverse of Madness อีกใช่ไหม แล้วเดี๋ยวก็จะมี Blade มาอีกนะคะ ไม่รู้ว่า phase ต่อไปเนี่ย พี่ออมอาจจะหัวงอกหมดแล้วก็ได้นะคะ อ่านี่ตัวร้ายนะคะ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่ง feel พี่ออมนะ ดูภาพนี้มันเหมือน bubble น่าจะน่าจะมีไว้ protect อ่ะ มีไว้ปกป้องอ่ะ อันนี้ก็คือ Wolfsbane นะคะอายาสตาร์กนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แดเนียล แล้วคนนี้ก็ดูสิมีการบาดเจ็บ ตัวละครนี้รู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิด ชื่อซิซิเลียซิซิเลียเรส something นะคะ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าคนนี้จะเป็นตัวดีหรือตัวร้าย แต่พี่ออมรู้สึกภาพนี้มันสื่อมาประมาณว่า พวกเธออยู่ข้างในนั้นนะ ไอ้ bubble นี้จะปกป้องเราเองอะไรอย่างเงี้ยแดเนียลก็เออฮะอันทีนี้จะมาพูดประเด็นสองคนนี้นะคะแดนนี่มูนสตาร์คนนี้ก็สามารถแบบถ่ายทอดพลังออกมาความกลัวชาวบ้านใช่ไหมแล้วคนนี้เนี่ยมูนสตาร์เองนะคะ เธอก็ยังสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ แล้วมันก็บังเอิญบังเอิญนะคะ ซึ่งซึ่งวูฟเบนเนี่ย เธอสามารถแบบกลายร่างได้ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะคะ เขาจะทำให้วูฟเบนเป็นแบบ full on ขนดกเลยหรือเปล่า รู้สึกว่าผู้หญิงเขาอาจจะ tone down ความเป็น wolf นะ เพราะว่าในภาพตัวอย่างก่อนๆมันก็มีแวบๆออกมานะคะ เธอก็ไม่ได้ดูแบบขนดกอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะจะเห็นว่า ดวงตรงดวงตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะคนนี้นี่เขาเป็นคนที่ เคร่งศาสนามาก วูฟเบนเนี่ยนะ แล้วในคลิปที่พี่ออมเคยแนะนำไปนะคะ ปิดนะคะ ปิดตูดนะคะโป๊ะ พี่ออมบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะมีเรื่องโรแมนติกแบบรักสามเศร้าหรือเปล่า มีรักสามเศร้ากับคนที่เล่นเป็น Cannonball นะคะ เพราะเขาก็มีเรื่องโรแมนติกกุ๊กกิ๊กกันระหว่าง Cannonball กับ Moonstar ใช่ไหม แล้ว Wolfsbane เนี่ยก็แอบชอบผู้ชายด้วย แต่เหมือนกับว่าเนื่องจากตอนทำเนี่ยมันยังเป็นของ Fox อยู่นะคะ เขาจะเปลี่ยนเรื่องราว เปลี่ยนเรื่องราวความโรแมนติกนะคะ มาให้เป็นระหว่าง Daniel Moonstar กับตัวของ Wolfsbane อันนี้ก็จะมีเรื่องราว แอล จี บี ที มาแบบ แฝงๆหน่อยนะ อย่างว่าเป็น Fox เขาก็ทำนะคะ Fox เคยทำมาแล้วใน ใน Deadpool นะ ก็จะมี Negasonic Teenage Warhead นะคะ ชื่อยาวมากกับ ยูกิโอะนะคะ ให้ยูกิโอะนะคะ เอส เอส ถามใช่อายาสตาร์กไหมใช่นะคะ เขาก็จะกิ๊กกับสาวอินเดียแดงนะคะ แล้วอยากเห็นแบบมังกรไม่รู้ว่ามังกรเนี่ย มันจะเปลี่ยนร่างได้อีกหรือเปล่า เพราะถ้ามาแบบนี้มันน่ารักเกิน แล้วดูหมีดิ หมีอย่างแบบเกี้ยวกาดนะคะ เกี้ยวกาดเกี้ยวกาดนะคะ แล้วแบบตัวมังกรมาล็อกฮีทมาแบบว่า ไม่ใช่ภาพนี้ด้วยต้องเอาภาพที่เขาแบบ เนี่ยแล้วแบบจะสู้อะไรใช่ไหมแต่พี่อมว่ามันน่าจะมี moment ที่มันเริ่มมาจากความน่ารักน่ารักแล้วก็แบบ บิวอัพนะคะ ให้โชว์ power อะไรอย่างเงี้ย ให้นึกถึง moment แรกที่โดรกอนใน Game of Thrones อะ Dracarys ในครั้งแรกอะมันจะแบบอลังการมากนะคะ
Superfans.
ขอบคุณคุณสายฟ้านะคะ
Superfans.
มาอีกแล้ว I love you นะคะ มังกรจะเผาเมืองไหมครับ เขาจะเผาลิมโบค่ะ เขาเขาไม่น่าจะเผาเอ่อ Earth นะคะ แต่ก็ไม่แน่นะ โอปารัมทานะคะ เนื้อเรื่องจะสอดกับหมอแปลกได้ไหมครับ คุณฟุกวานะคะ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนหมดความว้าวไปเยอะเลยครับ หนังหลาย ๆ เรื่องที่เลื่อนก็จะมีปัญหานี้นะคะ ที่ พอโปรโมทไปแล้วเนี่ย มันควรจะฉายได้แล้วมันยังไม่ฉายสักที เพราะฉะนั้น อารมณ์ก็จะแผ่วนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้พูดถึงข่าวลือนิดนึงนะ เขาบอกว่าเรื่องนี้จริง ๆ เนี่ย มันมี end credit ด้วย คือมันมีการทดลองฉายอะไรไปแล้วเนี่ยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแหละหนังเรื่องนี้ ดองไว้เฉยๆนะคะ เขาบอกว่าใน end credit เนี่ย เราจะได้เห็น Professor Professor Charles อันนี้ก็คงจะไม่มีนะคะ เพราะว่ามีไปก็ไม่รู้จะต่อยังไง น่าจะตัดไปแบบไม่มีเลยอะ แต่ถามทางบ้านอยากให้เขามีหยอดไหม ถ้าสมมติมันไม่ไม่ได้ลงลงหนังอย่างเงี้ย จะยอมไหมนะคะ คือถ้าสมมติจะให้มันมาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู คืออย่างแรกปัญหาปัญหาของมัน ซึ่งอาจจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ มันแปลก เพราะว่า เอ็ม ซี ยู ก็คือ Marvel C Cinematic หนังนะคะ Cinema Universe แล้วถ้ามันไม่ฉายลงหนังเนี่ย จะเป็นยังไง ถูกไหม มันก็จะเข้า เอ็ม ซี ยู ได้เหรอ แต่ทีนี้นะคะ เราก็รู้ว่า Marvel เอง เขาก็ไม่ได้อยู่แค่แบบ Cinematic แล้ว เพราะเขามีทั้ง ซีรีส์ มีอะไรเยอะแยะเลยอะ่ะ คือถ้าอยู่ซีรีส์ก็ยังถือว่าอยู่จักรวาลเดียวได้ใช่ไหม มันมีทั้งวานด้า มีทั้งแซมบักนะคะ แซมบักนี่ตารางที่เขากำหนดไว้ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนหรือยังนะคะ แซมบักก็จะเป็นช่วง น่าจะช่วง September กันยาใช่ไหม วันด้าก็เลื่อนมาธันวานะคะ แต่ตอนนี้มันแบบปัญหาหมดก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉายเมื่อไหร่นะ แต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้มีแค่ cinematic อย่างเดียว มันมีทั้งกล่องในบ้านใช่ไหม แล้วก็มีทั้งโรงหนัง คือถ้าจะเข้าก็เข้าได้แหละ เพียงแต่ว่ามันจะดีพอที่จะมาแบบเข้าไหม พี่อมหวังว่าเรื่องราวมันควรที่จะเปิดช่องทางให้เข้าได้อะ ไม่ว่ามันจะได้เข้าหรือเปล่านะคะ ไม่งั้นเขาไม่ไปตัดพวกอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ X-Men ออกหรอก ถูกไหม ไม่งั้นก็จะแบบเชื่อมกับ X-Men อันเก่า อันนี้ถือว่า คืออย่างน้อยไม่ต้องให้มันไปเชื่อมกับอะไรเลย แล้วถ้าจะดึงมามันน่าจะง่ายกว่านะคะ คุณอะไรไม่รู้นะคะ พี่อมอ่านชื่อไม่ทันขออภัยนะคะ บอกว่าคุณหมอสร้างเกาะได้ค่ะ thank you มากๆนะคะ อ๋อ อันนี้ก็แสดงว่า <laughs> คุณหมอนะคะ แสดงว่าถ้าเขาสร้างได้นี่เขาก็ต้อง protect สิ ถูกไหม คุณมีมีบอกว่าผมว่าน่าเชื่อมกับ เอ็ม ซี ยู เพราะเห็นบางช่องไฟกี้คุมตัดต่อเองครับ คือไฟกี้จริงๆเนี่ยเขามีค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลสูงนะคะ ต่อให้เขาไม่ได้แบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นทางการ ตอนที่โซนี่มีการ leak ปล่อยออกมาอีเมล leak อะเราเห็นอีเมลระหว่างไฟกี้กับเอมี่พาสคาลคือหนังต่างๆเนี่ยไฟกี้เขียนโน้ตให้หมดเลยว่าจุดไหนเป็นจุดด้อยบ้างควรจะแก้ไขยังไง แต่คือเขาไม่ได้มาในฐานะทางการ เขาบอกว่าเขาเป็นแฟน แล้วเขาก็คิดว่ามันมันยังไม่ค่อย work นะ สไปเดอร์แมนอันนี้นะคะ แต่โซนี่ฟังไหมก็ก็เป็นเรื่องของโซนี่นะคะ ผลที่ได้ก็ <laughs> กลายเป็นผลของโซนี่เช่นกันนะคะ ไฟกี้เขาคงมีตาส่องอยู่หมด แล้วก็ในบางเรื่องหลายๆเรื่องเขาก็มีสิทธิ์ที่จะออกเสียงแล้วก็สามารถกำหนดทิศทางด้วย แต่ต่อให้ไม่เข้า เอ็ม ซี ยู นะ เขาก็ต้องดูด้วยแหละว่าจะออกมายังไงไม่ให้ทำร้ายแบรนด์ของ เอ็ม ซี ยู นะคะยอมว่าไฟกี้ไม่อยากจะมา repeat ความผิดพลาดของอ่า Fox นะคะ ที่เกิดขึ้นกับ Dark Phoenix แล้วก็ที่เกิดขึ้นกับ Fantastic Four นะคะ นี่ก็รอ X-Men เข้าผมก็จะจบปอตรีพอดี เดี๋ยวว่าแต่ X-Men เลย เอาไอ้นี่ให้เข้าก่อน เอา New Mutants นะคะ เอาไม่ต้องบอกก็ได้ว่าจะเข้า เอ็ม ซี ยู หรือไม่เข้า ขอวันฉายก่อนเถอะ ได้โปรด please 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 ก็โอเค คลิปนี้นะคะ พิมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะ มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณน้องฟลุกนะที่มาดูแลแชทนะคะ ขอบคุณคุณฟุกวา แล้วก็คุณสายฟ้าด้วยนะคะ ที่เป็น superfan I love you นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องนะ ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ Bye I love you แมวไม่มาเลยนะคะ แมวอยู่ข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะ ตัวมันดำว่ะ มองไม่เห็นนะคะ